เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาลองทีม PVP ด้วยทีม UI ใหม่นะ เอา UI Ultra มาแทน อ่า UI Master UI ที่ผมเคยเล่นไปในส่วนของ PVP ทีม UI คราวที่แล้วนะครับ อ่า ทีมนี้เอา ทีนี้เอาตัว Ultra เข้ามานะครับ ก็จะมีตัว Ultra UI นะครับ ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีในส่วนของ UI ตัวแรกเลยที่เป็น อ่า เซนไคแล้ว แล้วก็ในส่วนของ Goku Super Saiyan Blue ที่แปลงร่างกลายเป็น UI นะครับ ก็จะมี สาม ตัวนี้นะครับ อ่า ก็ในส่วนของตัวนี้นี่ตั้งแต่คลิปที่แล้วนี่ผมยังไม่ดาว ผมยังไม่ได้ตัวเพิ่มเลย ได้ ได้ดาวเท่าเดิมไหมครับ สาม ดาวเนี่ย ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปลองทีมนี้ใน PVP นะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงบ้างอ๋อ มาครับ แมตช์แรกเจอกับ มาถึงก็เจอ Universe Left เลยนะ อ๋อ เขาหกดาว มี มีสิบเจ็ดนะดี อยากได้จังเลย เขาเปิดด้วย UI Ultra นะ ผมเปิดด้วย UI ม่วง ตัวแรก เพราะว่า คือสาเหตุที่ผมเปิดด้วย ไม่เปิดด้วย Ultra เพราะว่าผมจะเอาตัวละคร UI ตัวอื่นเนี่ยมาลงก่อน แล้วพอจะต่อคอมโบน่ะ คือสลับคอมโบ เพื่อที่จะเอา UI Ultra มา แล้วถ้าเกิดมีใคร cover เนี่ย จะไอ้ทำที ทำทีครับ คือสกิลยกเลิก cover ของ Ultra จะทำงาน นี่นี่บาสไป อ่า เขาหลบปุ๊บ เปลี่ยนไป Ultra เกรดเขาหมด หมดแล้วนะ บาสไป ไปรอบหนึ่ง อ่า โอเค อ่า ได้ครับ ได้ ไป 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 หมดแล้วดิ อ่า อืม เอา บาสอัดไปอีกทีนึง ฟ้าต่อ เอ้ย สไตล์ อ่า การ cover อันนี้เป็นข้อดีของ Goku Blue ที่เป็น ที่แปลงร่างได้นะครับ อันนี้ดีอยู่ อ่า ดีปุ๊บ สไตล์ต่อ อ่า สิบเจ็ดเกรดเต็มแล้ว ก็จะถึกสุดๆเลย ทั้งทีม เฮ้ย แต่เราก็ไม่น้อยนะเนี่ย นี่ แท็บ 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 ไป อ่า โห สเตตัสดูดิ เพิ่มมาเยอะมากเลย ปึ๊บ ดีด อ่า จังหวะนี้ อ่า ต่อเลย ต่อเลย อีกทีนึง สองวิ อ่า แล้วต่อด้วยการ์ดฟ้า โอ้ย ไม่เปลี่ยนตัวด้วย เออ เสร็จไปหนึ่ง ปึ๊บ บาสไป อันนี้คงต้องใช้ครับ ไม่มีการละ เมื่อกี้เขาเท่าไหร่นะ หลบไปสองแล้วปะ อ่าโดนอันนี้โดนเต็มๆเนี่ย อ๋อเขาหลบครบสามละ มา ตายตายอีกหนึ่ง ปึ๊บ อ่าจังหวะนี้ ได้ละ ยาวละ จบละเกมอะ ไป ปึ๊บ เอฟ ซี อะ
オラの勝ちだね。
อ่าแมตช์สองเจอกับ ทีม ไซ จะบอกว่าไซยันก็ไม่เชิงจะซุนแฟมิลี่ก็ไม่เชิง ทำไมมีปังมาด้วยเนี่ย ที่น่ากลัวน่าจะเป็น เอ่อโกดักนะฮะโกดัก แล้วก็นี่ด้วย โกเบสี่ด้วย ดาวเขาเยอะมาก
あ、
อ่า
始めようぜ。
ไม่โดนแฮะ เขาต่อคอมโบอีก อ่ะ โอเวอร์ ต่อด้วยฟ้า ดูสิฟ้าแรงไหม เฮ้ยเจอฟ้าด้วย อืมครึ่งหลอด ปุ๊บ ไฟต่ออืมว่าแล้วต้องหลบได้มันมีจังหวะหน่วงนิดนึง อ่ะเอาต้ามา cover อ่า สวย นี่บาสได้ ถ้าเขาไม่ฝ่ามาเฮ้ย ไฟต่อเลย เข้าไป จัวแล้วก็บาสต่อเลยโชว์ให้เห็นเลยว่าบาสเราแรงแค่ไหนแรงมาก เอาไปอีกดอก อุ้ย แหมการ์ดหมดมือ เขารู้นะเราก็เลยหลบไม่ได้โอ้โห แล้วแบบ reverse เป็นเวจิต้าไง อ่า ชี้หมดเหรอ เฮ้ยถอยถอยถอยได้ปะเออบาสต่อเลยโหเขาหลบได้ฮะ ปึ๊บ จังหวะหลบเขาสวนมา
行くぞ。
แถบปุ๊บ อืมเขายังหลบได้ โอ้โหเขากัดจังหวะดี
帰ってくれ。
อ่าโอเคโคเวอร์บาร์ได้
こっちだ。
ไซปุ๊บ หลบ เอ
無駄だ。
อใช้ยูนิคให้ได้ ไหน ไม่ตีเหรอ อืม ทักเคิลไปชนหมัด มาไป นี่เขียวเลย ดีดดีดดีดบาต่อ เข้าไป บาต่อ เข้าไปอีกทีนึง อันติเลย
試してみっか。
ตาย รีเวิร์สก็ตาย เอ้า เอาเบจิต้า ไซยันซาก้ามารับปะเนี่ย ก็เรียกเบจิต้าลิงยักษ์ โอ้โห แรงมาก ทีเดียววะเนี่ย เต็มหลอด หลบปุ๊บ แท็บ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  อ่า
あ、あ、くて。
อ่า จังหวะนี้เรากดฟ้าเลย นี่ ปึ๊บ อ่า โอ้โห
覚悟はいいか？
อา อา ยัด อ่า เดาผิด
おくれ、あ
ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเขาใช้ อาร์ อาร์ ไปแล้ว แล้วก็ เราตัวละครเลือดน้อยด้วย
オラがやる。俺の、俺の番だ。
ดีด โห ไม่น่าทัน ว่าละ แล้วกดสไตล์ไปก่อน โดนไปเต็มๆเลย บัส เจ็บ ต้า โห โคตรเจ็บ
オラが終わらせる。無駄だ。だい。
อันติเลย
蹴りをつける。ダメだ。
โอเค มาตะเด้งไปแล้ว อ่า นิ่งนิ่งเอ้ย บาสสวนไป โอ้ จังหวะนี้สวย นี่
させねえ。
คิดจะเปลี่ยนตัวเหรอ
ほど。
โอเค
俺が相手だぜ。
ดีเลือดดีเลือด
行くぜ。
ปุ๊บ โอเค อันติ
襟をつける。
จบละ
ダメだ。
ท่านี้ยังเหมือนกับ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนกับว่าจะ
おめえの力、オラには通用しねえ。
กระโดดกับหินนะ มาแปดสามเจอกับพี่โต้ตัวตึงสมัยก่อน แต่จริงๆตอนนี้ก็ยังไหลได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดไม่เจอทีมแอนตี้อะไรเงี้ย เรา อืม ก็น่าจะเปิดด้วย ไอ้ม่วงเหมือนเดิมครับ เขาก็น่าจะเป็นสามตัวแรกแหละ พี่โตบูออต้า โกฟีด แล้วก็เบโก เปิดด้วยเบโกสีเขียว เราชนะทาง มา
ブルーにそんな力があるなんてよ。
ปึ๊บ อ่าดีดเลย มาถึงจังหวะสวยขนาดนี้ ยาวไป เราใช้สไตล์ให้หมดอีกฝ่ายมีแต่ cover strike อ่า แล้วจังหวะนี้บาส บาสไป เอาตามมา
オーラがや
บาสต่อ อืม ครึ่งหลอดเลยนะ ไม่มีการแล้ว โชคดีไปนะ
行くぞ。
ตายปุ๊บ ไม่คิดสกิดหน่อยเหรอ เอ้ย จังหวะตรงกันด้วย อ๋อ แท็บมาจังหวะนี้ เปลี่ยนตัวละ โอ้โห เข้ามา ต่อยหมดด้วย อือหือ อีกทีนึง ไม่เป็นไรการต่อยหมัดไปแล้ว อ่า เขาหลบปุ๊บ อ่า จังหวะนี้ โอ้โห พี่โตมาดับคอมโบไม่ทันแล้ว
あとはまオラ行くぜ。
อ่า เราไม่มีการแล้ว เราก็ต้องจั่วสักหน่อย
まだ終わってねえ。
ไต่ต่อ มากัน cover change ครับ แล้วกันแพ้ธาตุด้วย อืม จั่วก่อน จั่วก่อน เดี๋ยวไม่มีคิ ทีนึงตายละ อ๋อ เขา cover ได้ดี ไม่มีแล้วอะ คีอะ แท็บไปแล้วกัน อื้อหือ เขา ต่อยบ่อยจัง ตามมา
オラがやる。
มีเลือดเหรอ หรือจั่ว โห เคลียร์สองใบเหรอ อ่า หลบไปครับ หลบไป
見切った。
บัดไป เออ สวย
決める。
ฟ้าเลย ไหนดูซิแรงไหม ตัวพี่โต้ อื้อหือ โดนเด้งเลือดไป ก็ไม่ค่อยแรง
行く。
โอเค เดี๋ยวเลยเรารีเลือดบ้าง
行くぜ。
บาต่อ
させねえ。
อืม เปลี่ยนตัว ไปครับ ไปต่อ อ่ะ
おめえの力、
แหม รู้ไหมครับว่าพี่โต้โดนแน่ๆ
オラには通用しねえ。
อ่ะ เจอทีมตึงและ แมตช์นี้ โกฮังเนี่ยแหละ ตัวตึงมากเลย จากที่ได้ลองทั้งหมดนะครับ ผมว่ารู้สึกว่าโกฮังเนี่ย คือ ประโยชน์เยอะ ค่อนข้างเยอะเลย ไม่ได้มี skill ใหม่อะไรมากเหมือนกับตัวละครอื่นนะครับ แต่ว่า ด้วยตัวของโกฮังเองอ่ะ เป็นสาย melee ไทยนะ แต่ถึกมาก แล้วก็โคตรแรง
あ、始めようぜ。
อ่า ตึงแน่เกมนี้ ดีดไป โอเค
オラがや、
นี
させねえ。
่ สวย บีด
行くぞ。
ไปต่อ รันตีต่อเลย
襟をつける。
อืม เอา Goku โกดักมา โอเวอร์ เกินครึ่งหลอด บาสไป ใบทีนึง แท็บไป โอ้โห ไม่คิดว่าเขาจะมีฟ้า เขาก็ทีเดียวเกินครึ่งหลอดเหมือนกัน ปล่อยครับ ปล่อยยูนิเกตไป ปึ๊บ แท็บไปก่อน อ่ะ
あとは任
แกม่วงมาปุ๊บ โอ้โห บาร์อาร์เมอร์ คงต้องปล่อยไปแป๊บหนึ่ง รอก่อน โอเค เกินครึ่งหลอดแล้ว จังหวะนี้ต้อง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวจะตายฟรี โอเค จังหวะนี้แหละ
オラが相手だ。
โอ้โห เขา drop combo พอดี ตายต่อ อีกฝ่ายก็ทำงานพอดี
この程度か。
อืม โดนดีไป ต่อ combo ไหม ไม่ต่อ สไตล์ปุ๊บ หลบปุ๊บ สไตล์ อ่า จังหวะนี้สวยมาก เล็กฝ่าย cover สไตล์ ไปครับ สวย นี่รีเกตด้วยนะครับ เอ้ย
まだ終わってねえ。
จังหวะนี้ต้องกดอะ เผื่อโกฮังมา บาดไป สไตล์ทีนึง นั่นไง โกฮังต้องมา ไหนฟ้า เนี่ย อืม โกฮังถึกหรือว่า Goku Blue มัน ปะ เอ้ย
オラがや
เปาะ เอ้ย ถ้าบอกเบาก็ไม่รู้ อ่า ดีดก่อน ดีดก่อน ไอ อันติแล้วตอนเนี้ย
試してみっか。
แต่ว่าน่าจะโกดักน่าจะต้องมารับ ปาดักต้องมารับแน่เลย
終わらせ。
เพราะเขามีอมตะว่าละ นะครับ ถือว่าบังคับเขาใช้อมตะไป ถึงการ์ดเราจะหมดเปลี่ยนตัวไม่ได้แต่เรามียูนิเกต อ่า
遅えぞ。
บาสไป
僕が守る。
ปึ๊บ บาส อืม หลบ
オラが
นี่โอ้เขาก็หลบ
覚悟しろ。
ตายไหมเนี่ย โอ้เกือบตาย ปึ๊บ หลบทัน สวยแบบนี้สวย
あとは任
อ่า บาสเลย แล้วก็การ cover ก่อน
行くぜ。
เดี๋ยวโกฮังมา
ライ
โอเค เก็บไปหนึ่ง เออ ชาร์จโชว์ อืม เขาแท็บมา จั่วฟ้า โอเค จังหวะนี้หลบ โอ้โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รีดีโคตร โอ้โห เข้าดอกคอมโบด้วย ไม่เป็นไร มา ฟ้าเลย เฮ้ย อื้อหือ ยังหลบได้ ไม่เป็นไร เรา อาร์ อาร์ เลย โอเค เก็บได้อีกหนึ่ง หลบปุ๊บ แท็บดีกว่าไหมเนี่ย อ่า ไม่เป็นไร หลบยูนิค
無駄だ。
เออ แท็บสักทีหนึ่ง ยูนิคก็หมดแล้ว ปุ๊บ ดีดเลย โอ้โห ดีดอัดหน้าไป เขาก็อาอายัดกัดหน้ามา เต็มเต็มเลย เดาไม่ถูกด้วย
あとは任せ。
ต้องระวังไหมเนี่ย
にしてやる。
กดเมนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไม่ได้ใช้ เออ มีบัตอาร์เมอร์
どうした？
แต่ก็ทะลุนะครับ
そんなもんか？
ครับ ก็จากที่ได้ลองนะครับ ก็ทีม UI เนอะ คือค่อนข้างเปราะ เปราะมาก เปราะอยู่แล้วล่ะ ตัว UI อ่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขามีเทคนิคของเขาก็คือ อ่า ยูนิเกต ที่เอาไว้หลบเนอะ คือเราพยายามยืนนิ่ง ยืนนิ่งเพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ย ใช้ ใช้การ์ดของเขาไป แล้วก็ถือว่าเสียการ์ดไป เพราะว่าเรายืนแล้วก็หลบได้เนอะ แต่ก็ต้องดูนะครับว่าบางจังหวะนี้อีกฝ่ายในการ์ดนั้นมันหลบได้หรือเปล่า การ์ดเขียวเอย การ์ด เอ่อ ฟ้าเอย อะไรเงี้ย ถ้าเป็น UI ปกติเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเอาตัว UI Ultra เนี่ย เออ ต้องดูว่าการ์ดเขียวเป็นการ์ดพุ่ง การ์ดพุ่งเนี้ย ก็นับเอานะครับว่าเราหลบไปกี่ครั้งแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนใช้นี่ก็ต้องระวังด้วยนะว่า เออ เรามีพอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ส่วน UI ตัวอื่นก็ตอนนี้ก็คือยัง ยังโดนการ์ดเขียวการ์ดฟ้าเป็นปกตินะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ UI ตัวแรกอ่ะ อันนี้คือผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้ว แล้วก็คือก็เก่งแหละ หลังจากเซนไคมาแล้วคือเก่งมาก กดการ์ดเขียวก็ดีดเนาะ อะไรเงี้ย กัน cover change ประมาณ สอง วิ อ่า พอตัดอีกฝ่ายได้ แล้วก็มี cover ทั้งสไตล์แล้วก็การ์ดบาร์ดด้วย ในส่วนของ UI Revive เนี่ย ที่เป็น Goku Super Saiyan Blue ก่อนเนี่ย รู้สึกว่าค่อนข้างเบานะทีมผมรู้สึกว่าว่าลองเล่นแล้วค่อนข้างเบานะ ไม่แรงเท่ากับเมื่อก่อน อาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครใหม่เนาะ status เขาเพิ่มขึ้นเยอะมากอะ พวกแบบมาถึงปุ๊บลงสนามปุ๊บ defense เพิ่มขึ้นเยอะอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ ตัวละครนี้ก็คือของผมนี่ไม่อาอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครผมแค่สามดาวด้วย มีประเด็นตรงนี้อยู่ด้วยส่วนหนึ่ง สุ่มไม่ได้สักทีครับตัวนี้ แล้วก็มีรีไวท์เนาะรีไวท์นี่คือเอาไว้กันได้ตอนที่ฝ่ายกด อาร์ อาร์ นะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เรา PVP นะเมื่อกี้นี่คือรู้สึกว่าไม่ได้กด cover ตอนที่ฝ่ายกด อาร์ อาร์ เลย อีกฝ่ายจะ อาร์ อาร์ แบบจังหวะที่แบบไม่ทันคิดเสมอเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการลอง PVP ของทีม UI ใหม่นะ ก็ถ้าหากว่ามีใครจัดทีมแบบไหนของ UI อะไรเงี้ยแบบสามารถแบบคอมเมนต์กันได้นะครับว่าเออจัดจัดรูปแบบไหนอะไรเงี้ยแบบมาแชร์มาแชร์มาแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมเนี่ยคือสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย